เลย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  ยาวเลยยาวเลย ออกงานหน่อยครับวันนี้
เอาละ เสมอ กับเจ้า yy นะครับ งัดออกเลยรถจะได้ไม่เหยียบ เมื่อวานเจออุบัติเหตุครับรถพ่วงชนต้นยาง เดี๋ยวถึงต้องจ่ายค่าต้นยางแล้วเนี่ย หรือว่าจะเดินขึ้นเลยหรือว่าจะเดินบังคับ เดินขึ้นเลยใช่ไหม เดินขึ้นเลยหรือว่าเดิน ขึ้นเลย เริ่มที่จะเลียนแบบแล้ว เริ่มที่จะแบบเดินขึ้นแบบ ถ้ารถแรงๆนะเดินขึ้นง่าย เดินแบบปื๊ดขึ้นไปเลย ถ้ารถไม่แรงนี่ต้องเหมือนกับค้ำ เจ้า YY01 นี่เร่งเครื่องก็พอประมาณ เขาเรียกว่าขึ้นอย่างเซียนว่างั้น แต่ว่าเริ่มเก๋าเกม ไม่รถแรงนี่มันเดินขึ้นแบบง่ายๆเลยนะ
สบายเลยอ่ะ เร่งเครื่องนิดเดียวเอง
โอ้ เร่งเครื่องนิดเดียวเดินขึ้นแบบ
เดินขึ้นสบายเลยอ่ะ
เหมือนไก่ขึ้นสมิตโม่เนี่ยโอ้ยเดินขึ้นแบบปื๊ดปื๊ดเลย
แรงมากเลยครับอย่างนี้เลยสุดยอดเลย ไป
ไป เราไปด้วยไหม
บอ
เอา
เราอยู่นี่แหละ
เราอยู่ช่วยช่าง
ไป อะไรพี่
เอาไว้นั้นให้ลง
น้ำล้างเมื่อวาน
น้ำ
ที่มันค้างไง
โอ
เป้ลี่
ยเขาเช็
ยนกองไง
คของเขาอย่างดี
เปลี่ยนกองเมื่อวานไง เปลี่ยนกองโซล่า ไป ลุยก่อน เติมน้ำมันก่อน โอ้ โดนฝนมาชุ่มฉ่ำเลยครับต้นไม้
น้ำนี่เต็มเพิ่มเลยเนาะ
เห็นสายไฟไหม โอ้ยทำไมมันครึมๆอย่างงี้วะ จะมาไหมเนี่ย
นู่นเนี่ยมืดขึ้นมาจากนู่น
โอ้ยอย่าตกเด้อพี่น้องเอ้ย เติมน้ำมันก่อนครับ เมื่อกี้เข้าผิดลาย ถังน้ำมันอยู่ฝั่งนี้เลย <laughs> เอางานแรกครับงานแรกของเจ้า YY01 ตูดหม้อนะครับ เดี๋ยว เตะ อ้าว พนักงานหายไปไหนนี่ เติมน้ำมันหน่อยครับจะเติมไหมน้ำมันน่ะ ฮะ
เอาไปไหน
โอ้ โอ้สวัสดีป๋า
393 สวัสดี 22 54
ไปไหนนี่ไปหาสาวอีกแล้วนี่
นะที่ชอบที่ชอบ ไปไหนติ้นไปไหนมาเนี่ย
ครับ
ไปไหน
จะไปเกียร์ถนนให้เขาหน่อย
อยากดูสะสมแต้มดูไม่ได้เนี่ย
ดูไม่ได้ค่ะ มัน ปรับปรุงระบบมันยังลงคะแนนไม่ได้เดี๋ยวหนูลงให้ทีหลังเด้อ
นี่
แก
เออเลย
ทำไม่เป็น
แกทำไม่เป็นใจนั่นเหรอ
เลยบอกดูไม่ได้
เติมเท่าไหร่รถนี่ได้นี่
รู้เติม1,000พอ
ไปไหนวิ่งไปไหนคันเดียว
ฮะ
คันเดียวหลายลิตรอยู่
หลายลิตรนี่ เติมพันเดียวพอครับ น้ำมันก็แพงครับอู้31 บาท 85 สตางค์ ได้กี่ลิตรนี่ ได้30 ลิตรไหมเนาะนี่ ไม่น่าถึง30 ลิตรครับ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่31 31.39ไปเรียบร้อยเดินทางครับ เดี๋ยวพาไปชมหน้างาน เป็นแบบไหน ลงเลยครับ ปกติถังน้ำมันแมคโครมันอยู่ด้านซ้าย มาเจอรุ่นนี้มันอยู่ฝั่งขวา ฝั่งหลังหัวเก๋งคนขับเลยอ่ะ โอ้มืดครึ้มเลย โอ้มืดตึบเลยดู ฝนตกมานี่จบเลย ทำอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ยอย่าตกเด้อ เทวดาเอ้ย ส่วนมากมันจะมืดมาแต่ฝั่งเขมรนะ <coughs> แปลกเนาะโอ้ฝั่งนู้นมันทะเลมันอยู่ฝั่งนู้นไงเนาะ ใช่ไหม แต่ถ้ามาจากฝั่งเขมรฝั่งนู้นอ่ะ ก็ไม่หนักเท่าไหร่แต่ถ้ามาจากฝั่งประโคนชัยอ่ะหนักเลยครับตกหนัก ถ้ามาจากฝั่งเขมรฝั่งนู้นส่วนมากจะเป็นลมแรงมาด้วย ติดตามชมกันคลิปต่อไปแล้วกันครับว่าเราจะไปทำหน้างานอยู่ตรงไหนครับสวัสดีครับผม